สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกุ้งกั้งค่ะ
แอรี่นะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเฮฮาภาษาตุ๊ดค่ะ
เขา เฮฮาภาษาต๊อดค่ะวันนี้เรามาที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่มอกรุงเทพซอยรังสิตภิรมย์นะคะ
ซอยรังสิตภิรมย์มันคือซอยอะไรคะแอลลี่
วันนี้ พี่ก้างเป็นคนคัน แล้ววันนี้พาสายคันมาด้วย วันนี้พาสายคันมา
อุ้ยเขาเดินผ่านเราด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ยาแล้วแขกรับเชิญของเราเป็นรายการสวยเสี่ยงตีนกับกะหรี่ไทยในใจคุณค่ะ
กะหรี่ในใจคุณทีได้มาที่นี่แล้ว
วันนี้ วันนี้เราพาสายคันมาปะทะกับกุ้งกั้งเรานะคะ
จะได้เจอตัวเป็นๆ
ดูซิใครจะชนะใครจะปังใครจะได้ผู้ชายว้ายมาเลย
กูอยากจะรู้ว่าใครคันกว่ากัน
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
โอ้ตายแล้วมาเฮฮาภาษาตุ๊ดเลยครั้งแรก
ใช
ครั้งแรก่
แอล
เป็น
แล้วก็
ลี่ตัว
เกียรติ
จะมีครั้งต่อต่อ
จริง
ใช่
ไป
น่ารัก
เป็นเกียรติของรายการ
ครั้งต่อไปด้วยค่ะ
อันนี้ใครคะคุณลุงเหรอคะ
เฮฮะ อันนี้ใครไม่รู้จักค่ะเมื่อกี้
กุ้งก้างเองค่ะ
อ๋อพี่กุ้งก้างอยากให้พี่กุ้งก้างได้เงยหน้าสักนิดหนึ่งค่ะอยากให้พี่ก้างถอนขนจมูกที่งอกออกทั้งสองสามเส้นนะคะ
ก้าง
โอ้ขนจมูกงอกหนักมาก
เดี๋ยวก่อนขนจมูกงอกอย่างอื่นก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนิดหน่อยใช่
อ่า
หมออ้อยของคุณเป็นสีไฮไลท์
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้สัญญาก่อนนะว่าจะขออนุญาตพูดสิบแปดบวกให้น้อยที่สุดเพื่อเป็นรายการที่ดูดี
วัน พูดไปเลยค่ะได้หมดไปเลยแบบ
พูดไปเลยค่ะ
อุ้ย
เวอร์เวอร์เลยค่ะ
พูดไปเลยเขาใจเขาใจเขาใจ
ผิวเผานางดีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อย
ไง
ผิวดี
เซ็นเซอร์เอาพูดไปเลยค่ะเต็มที่
ผิวดีแล้วหนูมาคบกับคนอย่างนี้ได้ไงพี่งงมาก
อ้าว
กั้นใจครบแบบ
นี่สรุปแล้วเนี่ยที่กูให้มาเนี่ยคือบรรดาลุมด่ากูกันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ลุมด่าหรอกก็ยังงงว่าสวยเลยค่าขนาดนี้มาคบกับเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้ขายสวยไง
ขายตลก
ขายตลก
อ๋อขายตลก
เออนี่ตลกนี่ตลกแล้ว
พี่เบิร์ดแล้ววันนี้แล้ววันนี้มาสี่ชุดอะคล้ายกันเลย
ใช่เป็นไอ้นี่ไงนมัสการหนึ่งสองเหลืองเฉดเดียวกับขี้เลยตอนนี้งงเหมือนกันใส่มา
วันนี้ผู้ชายจะระเบิดถังเข้
เอออ่ะวันนี้แอลจะพาพี่ไปทำอะไร
ใช่
พาไปจิกผู้ใครจิกได้เยอะที่สุด
สัมภาษณ์ อุ้ยเชิญได้เลยค่ะเชิญผ่านได้เลยค่ะ
เดินผ่านได้ค่ะ เดินผ่านได้ผู้หญิงเดินอ้อมไปทางนู้นเลยค่ะหน้าถนนค่ะผู้ชายเดินผ่านปกติค่ะ
ใคร
อ่ะเดี๋ยวเราไปจิกผู้ชายในซอยรังสิตภิรมย์
ค่ะใครจิกได้เยอะที่สุดหรือผู้ชายหอมแก้มใครเยอะที่สุด
ใช่ เดี๋ยวก่อนกูต้องมีตัวช่วยนะต้องให้ผู้นำที่ดีเป็นคนทำให้ดูเป็น
อ่ะแต่เราไม่รู้
ไม่
ตัวอย่าง
ตอนนี้เราอยู่ในรายการสวยเสี่ยงตีนหรือเปล่า
เออไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเดินผ่านไปในเข้ามาในซอยเนี่ย
แต่กูคิดว่าเหมือนรายการกะหรี่ในใจคุณยังไงก็ไม่รู้
กลัวกลัวจะพาไปสวยเสี่ยงตีนกลัวจะพาไปเสี่ยงตีนแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือในเนี้ยมันเคยมีกระเทยคนหนึ่งที่ขายเคฟใช่ไหมที่เขาตายจากเราไปแล้วเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เขาปิดร้านไปแล้วอะเนาะ
ปิดร้านไปแล้ว
เรายืนยืนไว้อะไรให้นางก่อนไหม
สัพเพสัตตา
ไม่ต้องการอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูจิกผู้ชายดีกว่า
ไป
ไป
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
สมัยสาวๆพี่ก้างหนูก็เคยอยู่ซอยรังสิตลมใช่สมัยสาวๆแบบนานมากแล้ว
เหรอ นี่ไง L สี่ L สี่
เราจะพาไปใช่ไหมผู้หญิงไม่แอลไม่ได้
แอลผู้หญิงเหรอ
ทำไมอ่ะ
จากใจตรงนี้แต่งตัว
นี่ไง L เต็มไปหมดเลยเนี่ยดีค่ะนี่ไง
เออ
L ไปเลยเดียว
สวยไหมคะสวยไหมคะ
ตอนนี้ก็นางฟ้าแล้ว
เออ
แล้วปลายเสียงของผู้ชายคือโอ้
เออ
ไหนแล้วผู้ชาย
พูดเลยว่าซอยรังสิตภิรมย์ต้องแตก
ผู้ชายบางทีเราก็ไม่รู้อะไรผู้ชาย
อ่ะแม่นี่ไงนี่ไงแม่เอาเลย
อ่าแนะนำก่อนแนะนำน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อก้าวครับ
น้องนะคะ
ชื่อตินครับ
เรียนปีไหนล่ะคะ
พี่ แนะนำตัวกันก่อนสิให้ผู้ชายรู้
อ๋อเหรออุยตายแล้วอุยตายแล้วโอเค
พี่ชื่อเบิร์ดนะคะอันนี้ลุงกุ้งค่ะอันนั้นน้องแอลอ่ะอยากถามว่าเรียนปีไหนกันแล้วคะ
อยู่ปีสี่แล้วครับ
ปีสี่แล้วเป็นรุ่นพี่แล้ว
ใกล้จบแล้วสิ
ทำไมปีสี่อย่างหน้าเด็กมากๆไม่รู้ใช่ไหม
มีเคล็ดลับอะไรคะที่ทำให้เด็ก
อ่ะอย่างอย่างนี้ไม่มีเคล็ดลับอันนี้มีเคล็ดลับอะไรคะทำให้หน้าเหี้ยค่ะ
มีแฟนยังคะมีแฟนยังคะ
เออมีแล้ว
มีแล้วครับ
เอามีแล้วแบบนี้เป็นสเปคได้ไหมคะ
จะให้เลือกสามคนได้หนูจะต้องเลือกใครแต่ต้องเลือกเนี่ยสามคนเนี้ยเออ
ถ้าเจอ กันสามคนตรงเนี้ยถ้าเราจะต้องเลือกถีบหน้าใครสักคนหนึ่ง เราจะถีบหน้าใคร
หนูตอบดีๆนะ
เลือกให้พี่จีบผมนะ
โอ้เนี่ยเขาเป็นสุภาพบุรุษ
เห็นไหมเขาเป็นสุภาพบุรุษ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เขาไม่ทำลายน้ำใจ
ให้เลือกน้องสองคนให้เลือกหอมแก้ม challenge ของพี่โนเนี้ยคือใครถูกหอมแก้มมากที่สุดจะได้เงิน ห้าพัน บาทสำหรับสามคนเนี้ยพี่จนมากตอนเนี้ยทำไงก็ได้ให้ได้ให้พี่ได้หอมอ่ะให้เลือกหอมสามคนนี้น้องจะหอมใคร
แต่ต้องเลือกแค่แค่
ต้องเลือกคนเดียวแต่
เลือก
สามคนนะ
เออแต่ไม่ต้องหอมนะเพราะว่า
แต่กูรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเป็นอีนี่
น้องตาต่ำมาก น้องพี่จะบอกให้อย่างเงี้ยหาที่ไหนก็ได้
ดีแล้ว
อย่างพวกพี่เนี่ยนอกจากขุมนรกก็หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ดูหนวดยาวกว่าน้องเขาอีก
อ่ะแล้วน้องล่ะน้องจะเลือกหอมเลือกหอมใครหอมใคร
สงสารพี่เถอะ
ของพี่ก็
เออ พี่ใครสงสารกูเลย
ขอบคุณนะคะติดตาม ไอ จี อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะอ่ะ ไอ จี ของน้องก่อนเลย
เค โอ underscore เลขเก้าครับแล้วก็ เอส จี ครับ
เปิดแมสหน่อยได้ไหมล่ะ
แมสให้เห็นดิใช่ใช่เลยอ่ะ
ใช่เลยพ่อของลูก พี่ตั้งท้องแต่พี่ไม่มีพ่ออ่ะช่วงนี้พี่ขาดพ่อขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
นะคะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
น้องเลนะชื่ออะไรคะ
แฟนนะคะมีแฟนนะคะ
เออ
แล้ว
แล้วการการมีแล้วของเขาคือคือตอบแล้วมองมาทางกูว่าถ้ากูแบบไม่มีวันนี้มันต้องพากูไปแบบกูแน่เลยถ้าน้องจะต้องเลือกของสามคนเนี้ยจะเลือกใคร
ให้เลือกแต่ให้เลือกต้องเลือกนะ
ให้หอม
คนที่เลือกจะได้คะแนน
เอาเอาง่ายอ่ะน้องน้องเลือกพี่
ดัดฟันลูกช่วยแม่
น้องต้องเลือกพี่เพราะว่าเดี๋ยวแม่พี่ต้องซื้อวีลแชร์อ่ะน้องเลือก
เอาแล้วแต่น้องเลยอ่ะ โอ้ย เลือกใครครับ
ถ้าน้องเลือก
พี่ยังไม่ได้สักคะแนน
ให้น้องเดินหนีไปได้เลยเร็วมาก
ให้พี่คนนึงก็ได้
พี่เบิร์ดตอนนี้มีสองคะแนนนะคะพี่ก้างหนึ่ง แอล หนึ่งนะคะ
เราไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะเราเน้นเรื่องความคุณภาพของครอบครัว โอเคขอบคุณนะคะ อาตวับน้องแอลรันซีว่าตอนนี้ใครมีกี่คะแนนแล้ว
รันนะคะ แอล หนึ่งพี่เบิร์ดสองค่ะคนสวยสุดสองแล้วก็หนึ่งค่ะพี่ก้าง
ไงมึงกับกูเป็นพิธีกรยังไงมึงก็ต้องเอาความสวยเข้าสู้นะ
แอลสวยแต่แอลไม่ไหว
สวยเออสวยแต่ไม่ไหวไม่ได้อะเมื่อกี้เราไปเดินซอยรังสิตภิรมย์ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นมาในมอกรุงเทพเลยค่ะ
มอกรุงเทพนะคะมันกว้างขวางมาก
ต้องขอบคุณ อะไรนะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับการเข้ามาครั้งนี้ซึ่งไม่มีใครเลยค่ะเข้ามากันเอง
แล้วเราไม่ได้แอบเข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบเข้ามา
เราเดินเข้ามาตรงประตูนั่นแหละ
ไม่แล้วมาตรการที่นี่เขาโอเคมากเลยนะแอลเนาะมาตรการตรวจสอบต่างๆโควงโควิดแต่ในนี้จะมีผู้ชายหรอแอล
แน่นมากผู้ชายในนี้คือแน่นมาก
ผู้ชายมีกี่เปอร์เซ็นต์
ในเนี้ยผู้ชายประมาณหกสิบ
นอกนั้น
ลูกแม่ มีผู้ชายน่ารักอยู่วันนี้จะบอกว่าเอางี้แล้วกันเราไม่ต้องจำกัดเพศหรอกเรามาดูว่าใครน่ารักและดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละคนไอ้น้องแอลน้องแอลต้องผู้ชายอยู่แล้วอย่างพี่หัวโปกเป็นหลักอย่างนี้ก็คนแก่พวกวินมอเตอร์ไซค์อะไรเขาชอบมาก
ไม่ก็เลือกนะอยากได้เด็ก
อย่างนี้สาวๆก็ต้องเลือกพี่กั้งด้วยพี่กั้งขายตลกอ่ะ
ไม่สาวๆจะเลือกเพราะว่าพี่กั้งเหมือนนักร้องเพลงร็อกไงจะแบบดูแมนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
ๆใครนักร้องเพลงร็อก
เอาไปเดี๋ยวเราไปดู
พี่เบิร์ดแล้ววันนี้พี่เบิร์ดคิดว่าชนะไหม
คือไอ้ชนะหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่การันตีแต่ถ้าว่าเสียวหรือเปล่าพี่เสียวที่สุด อ่ะพี่ไม่การันตี
แอลว่าแอลแพ้แน่เลยอ่ะ
ก็บอกเลยว่าเงิน ห้าพัน บาทอ่ะต้องเป็นของพี่เพราะว่าเงิน ห้าพัน บาทอ่ะพี่ต้องช่วยหลายคนไงเขาก็ต้องเข้าใจเพราะว่าคอนเทนต์ในเวลาพี่บอกเขาอ่ะเขาจะเข้าใจ
ความน่าสงสารว่าเป็นผู้ขาย
อาจจะบอกว่าหนูจะต้องสวยหนูต้องเอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางเขาสภาพหน้ามึงทำไงล่ะเราไม่ได้แบบแอลลี่นี่
ปาปาเราไปเลือกดู
เดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันต่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเจอแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวเล็ก
เจอแล้วยืนรอยืนรอรถไปสัมภาษณ์กัน
อ่ะเธอเข้าไปก่อนเธอต้องใช้ความสวยเข้าไปก่อน
อย่าหันมาเดี๋ยวพี่ใส่ face shield ก่อนเพื่อเป็นการปลอดภัย
อ่ะอ่ะ
เออ
พี่ใส่เองคุณไม่ต้องใส่หรอกพี่จะลวนลาม คุยเลยจ้าพวกมึงคุยเลยจ้า
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิร์ธครับชื่อเอิร์ธนะครับ
ชื่อเอิร์ธ
ชื่อโฟครับผม
ชื่อโฟก
หนูเรียนปีไหนล่ะคะ
เรียนปีสามครับผม
ปีสามคณะ
เรียนที่ไหนคะ
นิเทศครับผม
เอ่อ
ห้องเดียวกัน
นิเทศศาสตร์ขยับเข้าไป
ผมปีสองครับเรียนดิจิทัลมีเดียและ
เอาปีสอง
cinematic art สาขาภาพยนตร์ครับ
น้องเขาหน้าใสมากเลยน้องแอลหน้าใสจนเราสามคน
เก่งกว่าเราแน่ เพราะพี่เบิร์ดชอบแน่เลยเพชร
ชอบเนี่ยเดินมาพี่เห็นแบบเงาปั๊บพี่รู้เลยว่าใช่แบบว่าเป็นแฟนพี่ไม่รู้ชื่ออะไร
เออ ต้องเลือกพี่เบิร์ดแน่เลยอ่ะ
แม่
ช่างมันเถอะถามเลย
มีแฟนนะคะมีแฟนนะคะ
ต้องจ่ายจุกนะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีโฟกมีแฟนนะคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับผม
ชื่ออะไรแฟนชื่ออะไรคะ
เออมีแฟนแล้วอด
ชื่อกุ้งก้าง
ชื่อเบฟครับผม
ชื่อเอฟ เราอด
จะเอ่ยชื่อผิดนะ
อ่ะคอนเทนต์ของพวกพี่วันนี้
คือพี่แข่งกันพี่มีเงินทุนอยู่ห้าพันพี่จะไปกินยำหน้ามอแล้วทีเนี้ยเหตุของมันคือพี่ต้องใช้เงินห้าพันนั้นแล้วให้น้องเลือกสองคนห้ามเลือกแอลห้ามเลือกก้างว่าห้าพันนั้นจะเป็นของพี่น้องต้องเลือกของพี่เท่านั้นนี่คือคอนเทนต์ของพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนสิ
เลือกได้แค่คนเดียว
พี่อยากได้ตังค์ไปดัดฟันถ้าฟันสวยผู้ชายก็จะได้แบบว่าเออมองมากขึ้น
แต่ก่อนแต่ก่อนที่พี่จะไปดัดฟันที่นี่มียาสีฟันขายไหมเพราะพี่ปากเหม็นมากเลย
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่อย่า
อันนี้ช่วยกันปากเหม็น
ใช่พี่กั้งไม่ต้องไปดัดฟันพี่กั้งไปขูดหินปูน
แหม เดี๋ยวก่อนพูดก่อน ปากพวกมึงหอมกันมาก
ไม่เหม็นจ้ะบอกเลยว่าถึงหน้าจะเหี้ยแต่ปากไม่เหม็น
ใครบอกใครบอกว่าไม่เหม็น
ไม่เหม็นไหมแอลแอลนะเหม็นไหม
ไม่เหม็น
ก็มึงนี่กั้งมันก็ไม่เหม็นสิ
แอลโนซีแอลแอลเป่ามาสิ เออเหม็น อ่ะอ่ะให้เลือกให้น้องเลือกดีกว่า
อ่ะให้เลือกพี่อ่ะติดโควิดไม่มีเงินค่าผ่อนรถสงสาร
อ้าวติดโควิด
อ่ะชิบหายแล้วติดโควิด
เออ โควิด
มึงพูดผิดแล้วนะ
พี่อยากดัดฟัน
เออ
อันนี้อยากผ่อนรถ
ใช
เออต้องจ่าย
อันนี้
่
ค่าผ่อน
อะไรนะครับ
พี่จะไปกินยำพาน้องๆไปกินยำตอนเย็น
รถ อ่ะงานไร้สาระสุดไร้สาระสุดสักนิดนึง
อ่ะหนูจะเลือกคนใดในบรรดาสามคน
ผมขอเลือกพี่คนนี้เพราะว่าเขาชุดแต่งชุดมาแบบสวยสุด
อ่าอ่า
กูไม่อยากพูด
เออ
น้องขาเสื้อผ้าลายผ้าม่านน้องไปชอบได้ไง
แล้วอันนี้ลายอะไรครับผม
อันนี้ผ้าม่านวัดเลือกใคร
ผมผมเลย
อุ้ย
หนูเลือกใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสั่น
เดี๋ยวก่อนอย่านะอย่านะ
สั่น
หนูเลือกใคร
หนูเลือกใคร
เลือกพี่ครับ
อ่า
หนู
เอ้ย
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องด้วยนะ
เอาละค่ะ
โอเคขอบคุณ
คะ
มีอะไรแจกน้องหรือเปล่าขอบคุณน้องด้วย
นะคะ มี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 เรามีพัด
มีของแจก
เรามีพัดแจกนะคะเปิดให้พี่
อ่ะลองแกะแกะ
ใครซักเสื้อผ้าให้
ดูซิเออไหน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 ดู
อ๋อ
อ่
เฮ้ยเฮฮา
มี
า
ภาษาตุ๊ดนะคะ
ไฟด้วยมีไฟด้วยนะครับ
ถ้าอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยวจะแจกอีกเสื้อจีอะไรบ้างคะ
เฮฮาภาษาตุ๊ด
เอ่อของผม underscore pk จุด et นะครับ
แล้วของน้องโป๊กล่ะคะ
เอ่อ เอฟ ดับเบิลยู วี วี แซด ครับผม
เราจะต้องไปหาเหยื่อรายใหม่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยอยากไปเอามาจากตรงไหนเนี่ย
น่ารักมากเทสมากชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกียร์ฮะ
น้องเกียร์
อยู่ปีไหนเอ่ย
อยู่ปีสี่ครับผม
โอ้ยใกล้จบแล้ว
ปีสี่แล้วหน้าเด็กมากหน้าเด็กกว่าพี่กังอีก
เรียนคณะอะไรคะ
คณะนิเทศศาสตร์ฮะบอร์ดแคสครับ
สำคัญเลยที่อยากถามมีแฟนยังคะ
ยังไม่มีฮะ
อ่ายังไม่มีค่ะคุณแม
โสดด้วยอ่
่
ดีใจด้วยนะคะที่ไม่มีสิ่งที่คุณเจออยู่ตรงนี้คือสิ่งมงคลค่ะ
ะ
<laughs> คือสามคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร
ครับ
แล้วตัวเล็กสามคนนี้
ถามคนเนี้ย
ถ้าให้น้องเลือกอ่ะที่จะต้องหอมใครสักคนหนึ่งอ่ะเพื่อให้เขาได้เงิน ห้าพัน บาทอ่ะ น้องต้องเลือกใคร
ทำไมต้องเอาความลาม่ามาขายด้วยอ่ะ
แต่พี่คนนี้เขารวยมากนะเพราะเขาดูสิทองอ่ะ
อ๋อมีทอง
ทองเขามีทองเพราะฉะนั้นอย่าเลือกเขาส่วนพี่คนนี้เขานี่นะดูต่างหูเพชร
น้องอย่าไปซีเรียส แม่ก่อน
พี่อ่ะไม่มีเงินค่าผ่อนรถต่อเดือนละห้าหมื่นอ่ะ
อืม
แต่น้องติดกิฟตัวละสามหมื่น
แต่เขาขับรถเบนซ์นะในบรรดาสามคนน้องจะเลือกใครคะ
คอนเทนต์ชนะ
ให้เลือกสักคนใช่ไหมฮะ
ต้องเลือกคน
เออ
ต้องเลือก
หนึ่งคนผู้ชายพี่ดัดฟัน
เอาเอาพี่ก็ได้พี่ได้ไปดัดฟัน
วะ
จะได้ไปดัดฟัน
หนูเลือกถูกคนแล้วเพราะว่าฟันเขาขบบ่อยมาก
อ๋อฮะ
โทษโทษขบใช้กับตีนโทษทีไม่ได้ใช้กับฟันขอโทษขอโทษอยากไปตามไอจีน้อง
อ่ะเดี๋ยวเปิด
อ๋อ
ค่ะ
วาร์ปให้นะคะ
ครับ
ไอจีไอจี
ครับ เกียร์ศิวกรฮะ G E A R S I W A K O R N ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ได้โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เสนอ
ขอบคุณได้อีกสองหนุ่มนะคะ
ค่ะได้สองคนผู้โชคดี
ยังไงคะแอลลี่
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อชอปเปอร์ครับ คิวครับ
อ๋อชอปเปอร์กับคิว
ชอบคิวกับชอปเปอร์
ครับ
เออชอบขับชอปเปอร์ไม่ใช่เหรอชอบซ้อนชอปเปอร์ปะ
ตอนชอปเปอร์อะไรวันยังปั่นจักรยานเลยอาชีพปั่นสำล้ออยู่ตลาดนนท์
อยู่ปีไหนกันแล้วคะ
ปีหนึ่งครับ
อ๋อน้อง
ว้ายเด็กปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหมือนกันครับ
โอ้ยยังปีหนึ่งอยู่เลย
สาขาอะไรเอ่ย
นิเทศศาสตร์ broadcast ครับ
โอ้ยนี่เทศศาสตร์บอร์ดแคส
น้องล่ะน้อง
เหมือนเหมือนกันเลยนะที่แค่
เหมือนกันเลย
เหมือน
สามบอท
น้องน้องมีแฟนยังคะ
กัน
อ๋อมีแล้วครับ
อ้าวน้องอะคะ
ไม่มีครับ
อ๋อโสดเหมาะกับพี่กามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยโสดอ่ะคุณลืมแล้วเชลีเบิร์ดเราเดินไปฝั่งนู้นเลย
พี่ชอบคนโสด
เปลี่ยนใจทันนะ
ไม่โสดกูทุบนะเอาสิ พี่มีคนนี้สามคนนะคะพี่ต้องการเงิน ห้าพัน บาทและสิ่งสำคัญสามคนนี้ต้องใช้เงิน ห้าพัน บาทน้องจะต้องหอมใครสักคนหนึ่งถ้าจะต้องหอมใครสักคนหนึ่งในสามคนนี้ใคร
หอมอะไรพี่เลือกพี่ครับ
นี่นะเฮ้ยแล้วหนู
อยากนั่งเบนซ์
เออ
จะเลือกใครคะ
อ่า เลือกพี่อะนะ
อันจริงนะหนูเป็นคนดีมีสติเพราะอะไรรู้ไหมคนที่เลือกพี่ส่วนใหญ่มีสติลบลบลบคนที่แบบเลือกพี่
เดี๋ยววับไอจีไอจีไอจีชื่ออะไรคะ
C X X P P E X ครับ
ของผม Q E W L E R underscore ครับ
อ่ะก่อนที่ขอบคุณสองหนุ่มด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเอาละค่ะก็ได้ไปอีกสองหนุ่มเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่
อือหือ
ได้ไปอีกสองหนุ่มหล่อมาก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหวายครับ
นั้นหนูอะคะ
ชื่ออ้นครับผม
ชื่ออ้นกับชื่อน้องหวาย
พี่ก้างอ่ะชอบโดนไหวฟาด
อยากฟาดมา
หวายหวายอยากฟาด
ได้ก็ถามว่าได้เหรอ
เออ
ไม่ไม่ชอบความรุนแรง
ไม่ชอบความรุนแรง
เอ้ยน้องก็ไม่ชอบความรุนแรง
นะเป็นคนดีเพราะว่า
แต่สองคนนี้ซาดิส
บางทีอ่ะเราต้องปล่อยเราฟาดไม่ได้เราต้องปล่อยอาถามคำถามดีกว่าว่าเขาเรียนอยู่ปีไหนอะไรยังไงครับ
เรียนปีไหนเอ่ย
ปีสามครับผม
เออเรียนปีสามคณะอะไร
คณะอะไรคะ
บริหารครับ
อ๋อ
บริหารธุรกิจบริหาร
ปีสามเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับผม
บริหารเหมือนกัน
บริหารธุรกิจ
วันนี้พี่มีคอนเทนต์คือพี่แข่งกันสามคนว่าใครจะได้เงิน
คอนเทนต์เนาะ
ห้าพัน บาทคือต้องให้ผู้ชายหอมแก้มแต่ว่าเราไม่ได้หอมจริงนะ
แต่แต่ไม่ได้หอมจริงนะให้เลือก
อ่ะ
ให้เลือกให้เลือก
ถ้าหนูสองคนน่ะจำเป็นที่จะต้องเลือกบุคคลสามคนเนี้ยให้ให้หอมหนึ่งทีอ่ะหนูจะเลือกใคร
อ่ะ
คอนเทนต์พี่นะพี่เป็นคนฟันไม่สวยแต่อยากอยากได้ตังค์ที่รายการจะให้พวกพี่ไปดัดฟันถ้าฟันสวยแล้วคนก็จะได้มองเราดูดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแอลล่ะ
ของพี่เหรอพี่อ่ะไม่มีเงินผ่อนรถพี่อ่ะ
แต่เขาขับรถเบนซ์นะลูก
ไม่แต่เนี้ยตั้งหูจริงนะอ่าอย่างนั้นรถเบนซ์
อีแอล
เออก็ต้องเลือกพี่
มีกุยคนนึงมีกุยคนนึงอยู่ข้างหลัง
เออ อีกคนนึงข้างหลังกำลังจะสิง
จะบอกว่าเงินห้าพันพี่ไม่ให้ใครหรอกพี่ให้เราถ้าเลือกพี่พี่สมทบให้เป็นหมื่นหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
และสิ่งสำคัญอยากได้อะไรให้บอก
เดี๋ยวก่อนแอลอันนี้คืออยู่ในค่อนข้างเปย์นะ
เปย์มาก
แล้วเราสองคนล่ะ
ต้องหายไปก่อน
อ่ะมึงรวยที่สุดในบรรดาที่ยืนอยู่มึงเปย์น้องสิ
พี่ให้แสนหนึ่ง
เอ้ย มึงมองหน้ากูด้วย กูไม่มีคำบรรยายพูดต่อเลยนะคะอ่ะ
ให้น้องเลือกดีกว่าน้องเลือกใคร
หนูต้องเลือกก่อนให้หนูเลือกก่อนเนี่ยในบรรดาสามคนเนี้ย
ต้องเลือกหอมแก้ม
ถ้าหนูเลือกพี่หนูก็จะได้ทำบุญนะจะได้บุญเป็นชาติหน้า
น้องจะเลือกใคร ถ้าน้องเลือกพี่น้องก็จะสบาย
เออ
ถ้าน้องเลือกพี่น้องก็จะสบายกว่าเพราะว่าพี่จะนอนให้น้องดูแล
พี่เขา
คือนอนเฉยๆเลยเหรอ
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
ถ้าน้องถ้าน้องเลือกพี่เบิร์ดใช่ไหมก็เหมือนนอนอยู่บนโซฟานิ่มๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเป็นคนดี
อ่ะหนูให้หนูเลือกหนูเลือกใคร
ผมเนี่ยพี่ครับผมอยาก
เห็นไหม
อยากนั่งรถเบนซ์น่ะ
แม่แพ้ความสวยอีกแล้ว
น้องล่ะ
แล้วหนูล่ะ
เลือกพี่
เห็นไหมกูบอกแล้วแพ้ความสวยอีกแล้วมึงคนละแสนมึงจ่ายเข้าไปเลย
ฝากไอจีหนู
เอาฝากไอจีหน่อยครับอยากไปวาร์ปในไอจีต้องไปติดตามน้องๆได้ที่ไหน
อ๋อก็ เอ็น ดี เค underscore เอ โอ เอ็น ครับผม
W A I R I R A K U M A
ขอบคุณครับแล้วว่าโอกาสหน้าเจอกันนะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาราค่ะ
ค่ะอันนี้คือตัวปังคนหนึ่งนะคะ
อันนี้กูพูดไม่ออกเลยเพราะว่าตัวนี้คือตัวท็อปของ
คือ ตัวท็อป
มหาลัยนะคะ
เอ อท็อปมากจริงทั้งแต่ที่สัมภาษณ์มาชื่ออะไรคะ
โอ้ย สวยกราบตีนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพี่เบฟครับ ธนทัศน์อิงโพชัยนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวารสารศาสตร์ปีสี่ครับ
โอ้ใกล้จบแล้ว
อ๋อเบฟอายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบสอง ครับปีนี้
ยี่สิบสองอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสองยังเด็กมากพี่อยากถามเบฟมีแฟนหรือยัง
มีแฟนมีแล้วครับ
เออไม่วันนี้พวกพี่แข่งกันว่าใครจะได้เงินห้าพันเบฟต้องเลือกที่
หอมแก้มคนใดคนหนึ่งสองคนนี้ให้หนูเลือกแต่ละคนจะมีคอนเทนต์แอลคอนเทนต์ของแอลคืออะไร
เออ ของพี่เหรอพี่อยากได้เงินห้าพันเพราะพี่จะไปผ่อนรถไปดัดฟัน
พี่อยากได้เอาตังค์ไปดัดฟัน เพราะว่าถ้าดัดฟันปุ๊บอะเออฟันมันเหี้ย
เพราะฟันเหี้ย เบฟเลือกใครเขา
เลือกเลือกเลยใช่ไหมครับ
อ่าเลือกเลยเบฟเลือกดีๆนะ
เลือกเลย
โดนจิกแล้วเนี่ย
มึงไม่เอาการความเป็นคนพี่สาวมาใช้ไม่เอาสิกูก็จะไม่ได้คะแนนเลยทุกรอบมันตั้งแต่มันมาเนี่ยมันได้คะแนนคนรู้จักไปหมดเลย
เออ
เลือกเลือกพี่พี่แอลลี่ครับ
แต่ตันเห็นไหมกูนึกแล้วเชียร์กูนึกอยู่แล้วกูนึกอยู่แล้ว
อ่าพี่อยากให้เบฟฝากไอจีเบฟ
ไอ จี เบมนะครับ บี สอง แอล เก้า นะครับ สี่ตัว
มีธุรกิจอะไรไหมเบฟตอนนี้ที่ทำกับโฟกหรืออะไร
ธุร ธุรกิจตอนนี้ก็อ่ามีมีร้านขนมใช่ที่ทำด้วยกันใช่ครับ
อร่อยมาก
เปิดหน้าร้านเหรอ
ร้าน เป็นเป็นออนไลน์ครับผมตอนนี้
อร่อยมากไอจีอะไรเอ่ย
เปิดขาย bakery dot official ครับอันนี้
ส่วนมากเราเป็นคนทำหรือน้องเป็นคนทำ
ช่วยช่วยกันทำช่วยกัน
ช่วยกัน
อ๋อหนู
ทำ
อร่อยมาก
นึกว่าหนูนึกว่าพี่นึกว่าเราเป็นคนทำแล้วน้องนั่งดู
ไม่ใช่ช่วยกันทำช่วยกันทำ
อร่อยมากนะ
อ๋อ
ขอฝากขอฝากอีกหนึ่งอย่างตอนนี้ก็คือตอนนี้เบฟกับโฟกเป็น วี เจ ในแอป วี บี Live เข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่แอลลี่เข้ามาพูดคุยกันได้
พี่พี่ไลน์เนี่ยต้อง
อย่าลืมไปอุดหนุนน้องนะคะอร่อยมาก
ค่ะ
confirm อ่ะโอเคนะคะฝากน้องไว้ด้วยนะคะไปติดตามน้องแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนน้องนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
เออขอบคุณนะเบฟ
ครับขอบคุณครับ
เราจะต้องหาหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มที่
อ่ะ
ถูกใจ
อยู่ใน
ค่ะ
สำหรับเรา
ร้านกาแฟเหรอ
ใช่
อยู่ในร้านกาแฟ
เราเล็งไว้หล่อมากเกาหลีด้วย
เมื่อกี้เราเดินผ่าน เราเดินผ่านกระจกมาคืองานดีมากเลยนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ
คือถูกใจมึงหรือถูกใจทุกๆคนคะ
ถูกใจทุกๆคนเลย
แต่มาดูว่าเขาเย่อหยิ่งหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาเขาดูเป็นลูกคุณหนูมากอะ
ใช่
สวยแต่จูบไม่หอมก็ไม่โอเคนะแอล
ดู ดูเป็นไฮโซ
พูดเหี้ยอะไรเนี่ยไปไป
อืม
อ่ะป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 ะ
แอลไม่สาระ
กลัวจูบไม่หอมอ่ะ
นี่ดูพัดห รายการด้วยเรามีพัดรายการ
นี่
ไม่เขาอยากได้ก็ต้องทำยังไงวะแอล
ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ และทุกๆคลิปเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกและรายการของแอลนะพี่เบิร์ดคือเออใครกดติดดาวไว้อะก็คือไลฟ์สดปุ๊บแจกหมดเลยใครเข้ามาดูก็แจกทุกคนเลย
อืมอืม
อ่ะถ้าพิธีกรกดเองหรือแขกรับเชิญกดเองอ่ะแจกไหม
inbox มา ล่าสุด แจกกั้งจีบ
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคนเอาขออนุญาตเขาก่อนว่าเขาจะสัมภาษณ์หรือเปล่าอ่ะอ่ะ
อ่ะไป ไปพี่กั้งสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เออ ใครเป็นคนเจอน้องคนนี้คะเราเห็นก่อนเหรอ
ฮะ
ก็เราเดินผ่านกระจกมาเขาน่ารักไง
แอลเห็นเออ
ชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจอบชื่อจอบครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่ออะไรดีธนวัฒน์ครับ
อยู่ปีไหนคะอยู่
นามสกุล
อยู่ปีสองครับ
น้องเป็นดาราปะเนี่ย
โอ้ยหน้าแก่มากทำไมมาเรียนปีสองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบูลลี่น้องเป็นไรอย่าไม่ดูหน้าเราเลยอ่ะ
สาขาอะไรจ๊อบเรียนสา
รักนะ
จอบเรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขา branding ครับ
จ๊อบมีแฟนหรือยังจ๊อบ
ไม่มีครับ
อ่ะจริงอ่ะเราหล่อขนาดนี้อ่ะ
จริงเหรอ test พอเป็น test ได้ไหมอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าหนูจะต้องเลือกหอมแก้มคนใดคนหนึ่งในสามคนเนี้ย
อันจอบอันนี้อะไรอ่ะหัวเหรอตรงหัวเหรอ
หนูจะเลือกใครส่วนตัวพี่อ่ะพี่มีคอนเทนต์ว่าเออพี่อ่ะ
จ๊อบหยุดก่อนจ๊อบมีไข่สามใบว่ะอยากดู ไม่คอนเทนต์ของน้องเนี่ยมันคือมันเย็นมากแล้วเราต้องพาน้องไปกินยำน้องว่าง
อ่ะ
อ๋อ
เปล่า
อ่ะว่างว่าง
ว่างครับ
ดูท่าทางมึงหิว
ใช่ไหมโอ้ ย
อุ้ยมีรักยิ้มด้วยอ่ะไอ้เต้า
เออ
อันนี้ยักษ์ยิ้มของเราเองหรือยักษ์ยิ้มทำคะ
ของเราครับ
ของเราเป็น
หน้าน้องไม่ทำเลย
มียำมียำแนะนำร้านยำแนะนำมีไหม
ถ้าให้อร่อยที่สุดในในสำหรับจอบนะครับก็น่าจะเป็นยำ
โบตัน
โบตันครับ
อ๋อหน้าซอยรังสิตภิรมย์
สีเหลือง
เอาเดี๋ยวเราไปกินยำใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีคำถามก่อนจะไปกินยำคือมันต้องมีหาเงินไปกินยำก่อนห้าพันตอนนี้แอลลี่นำไปแล้วไม่รู้กี่คะแนน
ใช่
ถ้าจอบจะต้องเลือกก็สภาพสภาพมึง
แต่กลัวน้อยสุดกลัวน้อยสุด
ถ้าจอบจะต้องเลือกหอมมาสักคนหนึ่งคือตอนนี้ทั้งเดือนรีวิวพี่เต็มมากเลยนะพี่อาจจะแบ่งให้เราสักครึ่งหนึ่งสิบห้ารายการอะไรอย่างเงี้ยต้องเลือกหอมหอมใครตอนนี้ที่เข้ามาเลยนะมี เอ็ม จีที่เข้ามาก่อนตอนนี้
อ่ะแล้วถ้าพี่กังได้เงินห้าพันพี่กังบอกน้อง
เอ็มจีรถ
เออ
ซิบอกจ๊อบซิว่าพี่กังเอาไปทำอะไร
อยากเอาไปดัดฟัน
มัน
แต่
มัน
ถ้าฟันสวยอะจ๊อบอาจจะมองเห็นค่าในคุณค่าของพี่บ้างพี่ก็เลยอยากได้เงินห้าพัน
จ๊อบตอบตามพี่
ก่อนดัดฟันแปรงฟันก่อนไหม
อันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งจ๊อบปากกูเหม็นมากเลยเหรอ
ปากไม่เหม็นนึกว่าอมขี้มา
เลือกช่วยใครเลือกใคร
เลือกเลือกใคร
เลือกที่จะต้องหอม
เลือก
อย่าเลือก
สารแม่เถอะเพราะทุกคนนำหมดแล้วกูยังไม่ได้
นี่ฉันบอก
กูได้คนหนึ่ง
พี่บอกบทน้องจ๊อบตลอดเลยนะ
อ่ะอ่ะเลือกเลือกเลือก
เลือกอะตามใจมึงเถอะ
เลือก ดูแววตากูด้วยนะสารต่อ
เลือกพีแอลคร
ทำไมถึงเลือกพี่แอลตอนนี้จ๊อบมีผลงงผลงานอะไรบ้างไหม
ับ ตอนนี้ถ่ายซีรีส์ครับแต่แต่ยังไม่บอกว่า
เรื่องอะไรคะ
ให้ไปติดตามเอา
เรื่องอ๋อให้ไปติด
ใช่
จีก็ได้
ฟังไอจีจ๊อบสะกดยังไง
ฝากไอจีครับ S A J O B ครับสจ็อบตรงตัว
จะจ๊อบ
สจ็อบ
เลย
ขาน้องน่ารักที่สุดเดี๋ยวจ๊อบพาพี่ไปกินยำเนาะ
ค่ะ ไป
ได้ครับ
แล้วจ๊อบเลี้ยงพี่ด้วยนะ เอ้าทำไมสตันนะงง
ได้
ได้
ไปเดี๋ยวเราไปกินยำกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไป ค่ะและตอนนี้นะคะถึงช็อตเด็ดนะคะที่เราจะแกล้งพี่เบิร์ดกันนะคะนี่เลยเกลือกับน้ำแร่ยันฮีนะคะ vitamin water กินธรรมดามันกินไม่ได้นะคะ รายการเฮฮาภาษาตุ๊ดคนปกติมาไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนอ๋องเอ๋อหรือไม่เต็มหรือโดนแกล้งนะคะ เราจะใส่ไปแล้วเราจะไปหลอกนางให้นางกินกัน พี่เบิร์ด
จ๋าปิดกองใช่ไหม
ปิดกองแล้วเหนื่อยมาก แดดมันร้อนมากอ่ะวันนี้ น้ำลายนะ
อ๋อนี่เหรออีเลยกันแกงลากกูมาแกงแล้วทำไมเธอเป็นคนไม่น่ารักหนีอ่ะ
เย็นไหมพี่กั้ง
เย็นไหมเย็นไหมสดชื่นไหม
คือตั้งแต่พุทธแรกเนี่ยความเค็มเข้าไปในปาก
แล้ว
เมื่อกี้สรุปไหมว่าเราใครชนะ
เราได้ผู้โชคดีมาด้วยคือ
น้อง
สุดหล่อของเรา
ที่เรามาเจอร้านกาแฟที่
ใช่
เป็นผัวพี่ไปแล้วเรียบร้อย
หล่อมากหล่อมากหล่อที่สุดในสามโลก
เสร็จพี่เบิร์ดแล้วใช่ไหมสรุปคะแนนคร่าวๆนะคะแอลชนะนะคะได้คะแนนเยอะที่สุดแล้วก็รองลงมาก็ที่สองก็คือพี่เบิร์ด
ผู้ชายเลือก
ที่สามพี่กั้งนะคะแต่คนที่ได้สุดท้ายต้องโดนทำโทษ
โดนทำโทษอีกแล้ว
ไปแล้วโดนไปแล้ว
ไม่
ที่ร้านยำอ่ะมันถ้าเราจะเอายำสาดหัวก็แสบอ่ะ วันนี้แอลก็จะเลี้ยงเราใช่ไหม
วันนี้เราเลี้ยงแล้วก็ขอบคุณร้านยาโบตันนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้รายการเราได้มา
น่ารัก
ชิมเริ่มเราขอตัวไปทานกันนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะหลังจากอิ่มเรียบร้อย
อิ่มเรียบร้อย
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวนะคะเป็นเจ้าของร้านตำยำยั่วบายโบตันสาขามอกรุงเทพรังสิตค่ะ
น้องนิวน่ารักมากยำก็อร่อย
ได้ขอบคุณค่ะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะจนถึงสี่ทุ่มนะคะของทุกวันเลยซึ่งแต่ว่าลูกค้าสามารถ walk in มาซื้อกลับบ้านได้แต่ว่านั่งทานร้านจะได้หลังสี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อก็คืออยู่ใกล้กับมอกรุงเทพเลย
ใช่ติดมหาลัยกรุงเทพรังสิตเลยค่ะ
บอกสถานที่แบบคร่าวๆให้พวกเราได้รู้ว่าถ้าเกิดจะมาแถวเนี้ยอยู่ตรงไหน
อยู่นะคะเลยมอกรุงเทพรังสิตมานะคะอยู่หน้าซอยรังสิตภิรมย์เลยค่ะสามารถจอดรถได้ที่โลตัสเอ็กเพรสรังสิตภิรมย์เลยค่ะ
นี่นะคะก็ยังอร่อยแซ่บแม่ค้าสวยด้วยเจ้าของร้านสวย
ค่ะแซ่บแต่ยั่วมาก
ราคาไม่แพงมากด้วย
แล้วถ้าจากโทรมาล่ะฮัลโหลร้านเปิดไหมคะมีอะไรเกิด
ได้ค่ะสามารถโทรมาที่ร้านได้นะคะหรือว่าจะเข้า เฟซบุ๊ก ของเพจร้านก็ได้ค่ะตำยำยั่วบายโบตันสาขามอกรุงเทพรังสิตค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามเพจกันดีกว่านะคะว่าตำยำยั่วนะน้องแอลเนาะเขายั่วจริงได้เลย
อร่อย
โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่เบิร์ดแล้วก็
ยินดีน้องแอลค่ะขอบคุณด้วยสำหรับตำยำยั่วเนี่ย
ถ้าเราทำอะไรผิดเดินเกินล่วงเอ้ยเกินล่วงเกินอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะพี่เบิร์ด
คำพูดนั้นกูต้องพูดค่ะไม่ใช่มึงกับป้า เอานี้สนุกสนานมากขอบคุณมากๆนะคะ
อยากให้พี่เบิร์ดฝากรายการเฮฮาภาษาตุ๊ดให้ทุกคนแบบติดตาม
อ่าจริงๆเลยรายการนี้เป็นรายการแห่งความตั้งใจนะคะเพราะว่าสองคนนี้เขาตั้งใจมากยังไงฝากทุกคนติดตามน้องด้วยแล้วก็จะบอกว่าความสนุกเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความหวานแล้วก็ความแก่นเฟี้ยวรวมๆกันตรงนี้เฮฮาภาษาตุ๊ดคือตอบโจทย์ที่ สุดสำหรับโลกโซเชียลรายการใหม่ฝากด้วยนะคะ
คุณน้องจ๊อบด้วยนะคะ ที่มากินยำเพื่อนพวกพี่นะ
ใช่
แล้วก็
อร่อยได้เพราะน้องจ๊อบมานะ
เออ แต่ตัวเปียกไปหมดละ
ตัวเปียกค่ะว่าโดนแกงค่ะ
จ๊อบฝากให้คนดูติดตามรายการพี่หน่อย
ฝากติดตามรายการนะครับเฮฮาภาษาตุ๊ดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์
กด
subscribe นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย